สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็วันศุกร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกหกเด้อพ่อแม่พี่น้อง หากินคือเก่ามีอะไรมากมายดอกหากินคือเก่า ดักหนู แต่บังเอิญวันนี้หากินรอบบ้านในเด้อบ้านผมข้ามกำแพงมา ตรงนี้ที่ว่าเป็นทุ่งนาที่ผมดักปลาไหลนะครับแต่ก่อน คือไม่ดูดักไปหกอัน ไป เคยหากินไก่เขาดอกโอ้ ไกลๆก็ไม่ได้เว้ย ไอ้คันหากินไกลก็ ก็ ไปหา แถวๆตะเข็บสวนเจ้าของเนี่ยไม่เคยไปหากันไหนหรอก ช่องโคนี้มา ไม่ต้องมา ไอ้มึงนี่ มาแล้วมาเป็นพระรากูดิ อยู่ไกลบ้านนะ หมาหลายจักหมาใครเป็นหมาใคร ไปไปดูกันว่าจะคือไหม นี่ก็สองทุ่มเด้อพ่อพี่น้องนะ อันนี้ก็นาครับแต่ว่าเขาปลูกเขา หลังบ้านเนี่ยน้ำเทหากินไกล ไอ้ช่องโคนี้ ไป อ้าวมึงนี่ ไอ้กูไล่เด้อไม่ใช่ให้มึงมาด้วยนี่ กูไล่มึงด้วยนี่ เดี๋ยวมาเหยียบกลับอีกแล้วยากใหญ่ บ้านหน้าเขาในไกลๆเนี่ยปลาอ้อยนี่แหละจุดมุ่งหมาย เหลือปลาสุดท้ายแล้วมีสองปลาเนี่ยปลา ทัดกันไปก็ยี่เซ็ตแล้ว โอ้ยลงหมดแล้วแก นี่เห็นไหม อันแรก เงียบกริบ อันที่สองก็เงียบกริบ สงสัยหนูจีออกดึกแล้ววะเนี่ย อันที่สามเงียบกริบโอ้ย ดวงจะได้แต่หนูซิงเนี่ยดูทรงละ อยากได้สำแขนสำขานู่นน่ะ จีได้ไหมหนู เงียบกริบอันที่สี่เออ อันที่ห้า โอ้หนูยังไม่ออกหรอวะเนี่ยง่าย อันที่หก โอ้คือเก่าแหวรับประทาน โอ้ย สาเปลี่ยนทำเลอย่างเหมาะไอช่องโคหมาอีกเนี่ย นี่ เป็นห่วงกูจะแท้หามึง ไอ้ที่เมียไม่เห็นห่วงกูอย่างนั้นนี่เด้ง ปล่อยให้แต่กูทำงานนี่แหละเมีย เฮ้ย ก็นี่แหละครับชีวิตบ้านนอกของนายแก หาอยู่หากินนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง สรุปว่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวตอนเช้าข่อยว่าอีกทีนึงเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวตอนเช้าจะถ่ายเป็นวิดีโอสั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องคอยดูเด้อ โอเคครับกับสโลแกนผมครับคนขยันครับไม่ไม่มีวันอดตาย ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสือกระเปียกระหมอน ชอบถูกใจใช่ก็ติดตามให้เดินครับ กับชีวิตบ้าน สไตล์ผมสายยงโก้ เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไอช่องโคมาผม อยู่ใกล้บ้านแล้วทำมันเก่งมางูน ว่าเยี่ยวใส่นั่น บ่งบอกสถานะว่าเจ้าของเก่งว่าเถอะ มึงน่ะเราตีนเขี่ยด้วยน่ะ ดูเถอะเว้ยป้า งูนนะงูนนะเอาจริงกล้าไหมน้องมึง <laughs> ช่องโคมึง งูนนะ งูนนะโอ้มึงขามสิไปแล้วมึงตัวใครตัวมันเด้อเอาแค่นี้แหละครับผมพี่น้องสวัสดีครับ